สวัสดีครับ วันนี้ Touring The Thailand จะพาพวกเราไปปั่นชมบรรยากาศ ที่ริมฝั่งโขงฝั่ง ของอำเภอปากชมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง นี่คือที่พักของเราเมื่อคืนนี้ เป็น รีสอร์ทของอำเภอปากชม มีหลายหลังเหมือนกันนะครับ สอบถาม เจ้าของบอกว่ามีประมาณ 43 หลัง นี่ครับคือโรงแรมที่เราพักเมื่อคืนนี้ โรงแรมบัวหลวง นาครา รีสอร์ทบัวหลวงนาครานะครับ บริการที่พัก 24 ชั่วโมง พัดลม แอร์ ทีวี ตู้เย็นน้ำอุ่น Wi-Fi ฟรี ตลอดนะครับ เมื่อคืนนี้พัก ผมพักอยู่ หลังโน้นนะครับ หลังสุดๆโน้นราคา 400 บาทนะครับ ราคาไม่แพงห้องใหญ่กว้างขวางครับ ถ้าใครมาเที่ยวปากชมก็ อย่าลืมนะครับ รีสอร์ท โรงแรมบัวหลวงนาคราครับ
นี่ครับเราขึ้นเนินไปตรงนี้ก็จะเห็น พญาอนันตรนาคาธิบดี นะครับ ขึ้นไปตรงนี้ขึ้นเนินไปนิดหน่อยนะ ของอำเภอปากชม ครับ ฝั่งขวามือก็จะเป็นที่ว่าการ อำเภอปากชมนะครับ ฝั่งซ้ายมือของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือ พระยา อนันตรนาคาธิบดีนะครับ เป็นจุดเด่นสง่าเลย นะครับ ตอนนี้ ตอนสายๆนี่ไม่มี เมฆแล้วไม่มีหมอกแล้ว ขออภัยนะครับ ตอนสายๆนี้ไม่มีหมอกแล้ว ก็จะเห็น ฝั่งของประเทศลาวภูเขาสวยเลยนะครับ ของประเทศลาว นี่ครับ แล้วก็ ขี่ลงมาเรื่อยๆนะครับ เส้นทางนี้น่าปั่นนะ เส้นทางระหว่างปากชมไป <coughs> มันก็จะเป็น ฝั่งซ้ายมือก็จะมีรีสอร์ทโรงแรมเยอะเลยนะครับ อยู่ ฝั่งติดริมฝั่งโขงนะครับ บรรยากาศ น่ามาเที่ยวแล้วก็น่ามาพักผ่อนหย่อนใจ นะอากาศร่มรื่นสบายเย็นสบายดีเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ สาธารณสุขอำเภอปากชม เดี๋ยวเราปั่น ผมจะพาปั่นขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปั่นขึ้นไปชม ครับ ตรงนี้เขาเขียนว่ายังไงข้างหน้าขึ้นเนินมา นี่ครับโรงเรียนขาหมู อันนี้ เป็นโรงเรียนนะ ปากชมวิทยา ครับอันนี้ปากชมปาร์ครีวิวรีสอร์ทสังคมหนองคาย สังคม50กิโลหนองคาย91เดี๋ยวเราแวะเข้าไป ตรงนี้เองอ๋อ ปาร์คริเวอร์วิวรีสอร์ทนะครับป้ายใหญ่โตเลย นี่ครับ นี่เราก็ขี่ ชมมาเรื่อยนะครับมีบ้านกังหันมี เต็นท์กระโจมสามารถที่จะกางเต็นท์นอนได้เหมือนกันนะตรงนี้ครับนี่ครับ เราเข้าไปตรงนี้นะ คือเข้าไปเดี๋ยวผมพาขี่วนเข้าไปนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าบ้านกังหันลมอันนี้ก็เป็นบ้านพักนะ บ้านพักบ้านกังหันนะอันนี้เป็น เต็นท์กระโจม นี่ครับอ๋อนี่เต็นท์กระโจม ก็มีสองแบบนะ แบบหลังคาแหลมๆกับแบบ ครับ โอ้นี่สวยมากอยู่ตรงนี้แบบ หลังคาแหลมๆก็หลังคากลมๆหลังคากลมนี่ 1,500 บ้าน กังหันนี่ก็ 1,500 เต็นท์700นะครับครับผม เรียบร้อยนะ นี่ครับ บ้านกังหันนี่1,500นะนอนได้2 คน รวมอาหารเช้า นะครับ นี่ครับที่เราอยู่นี้ก็คือ ปากชมปาร์คริเวอร์วิวนะ นี่ครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ ก็จะมี ห้องพักหลากหลาย แบบเนาะ นะครับถ้าเป็นเต็นท์นี่เนาะนะครับ บอกว่า หลังละ600 บาทนะครับพร้อมที่นอนอะไรครบทุกอย่างเลย หลังละ600 บาทครับ มีเยอะอยู่นะติดริม อยู่ริมฝั่งเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปข้างบนก็จะมี เต็นท์กระโจมสีขาวๆ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เต็นท์กระโจมสีขาวๆ welcome ปากชมปาร์ควิว นะครับ หน้านี้ช่วงนี้ ก็จะมีเต็นท์นะ กระโจมตรงนี้นะครับ 1,000 บาท มีห้องแอร์ เป็นเต็นท์แอร์ด้วยนะฮะ แล้วก็ข้างบนนะครับที่เป็นโดม นะครับที่เป็นโดม ตรงโน้นนะฮะ เรียกว่า เต็นท์โดมอันนั้น 1,500 แล้วก็มีบ้านเรียกว่าบ้านกังหันเป็นหลังเป็นหลัง หลังละ 1,500 เหมือนกันนะครับรวมอาหารเช้า มีคาราโอเกะด้วยนะมีคาราโอเกะด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ครับ ฝั่งนี้ก็จะติด น้ำโขง อันนี้จักรยานใหญ่ด้วย นี่ครับ ดู นู่นครับน้ำโขง ก็มาจากฝั่งโน้นเลยนะน้ำโขง นะครับมาจากทางอำเภอเชียงคานเนาะ นะครับ มาจากเชียงคานแล้วก็มาผ่านปากชมแล้วก็จะไหล ขึ้นไป ก็จะผ่านอำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ท่าบ่อหนองคายก็ไปฝั่งโน้นนะครับหนองคายมุกดาหาร ผ่านหนองคายนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานีครับลงไปโน้นนะครับหมอกลงเยอะเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้มัน ประมาณสัก7 โมงกว่าแล้วก็แดดออกแล้วก็เห็นวิวน้ำโขงนะครับถ้าเรามาตอนเช้าๆนี่อาจจะไม่เห็นเลย วิว น้ำโขงอาจจะมีหมอกเต็มเลยนะครับตรงนี้ มาเที่ยวปากชมอย่าลืมมาแวะพักที่ปากชมปาร์ควิวรีสอร์ทนะครับบรรยากาศดีๆเลยหาโอกาสมา นี่คือองค์พญานาคอนันตระนาคาธิบดีนะครับ นี่ครับหันหน้าไปทาง ฝั่งแม่น้ำโขงซึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามกับเรา เป็นประเทศลาวฝั่งโน้นนะครับ ถ้าใครได้มาแล้วก็มาบูชาองค์พญานาคกัน นะครับ ซึ่ง ขึ้นมาแล้วก็ตั้ง สำรวมจิตตั้งอนุโมสามจบแล้วก็กล่าวคำว่า กายะวาจาจิตตังอรหังวันทา พระยาอนันตระนาคาธิบดีศรี สุทธิเทวาปูเชมินะครับว่าสามครั้ง นะครับเครื่องของสักการะก็มี สักการะขอพรพึ่งบูชาด้วยบายสี ปากชามหนึ่งคู่ นะครับ ครับ ก็มาขอพร มาไหว้ องค์พระยาอนันตร นาคาธิบดีที่อำเภอปากชมนะครับ จากตรงนี้เรามองเห็นนะครับ ท่านก็หัน องค์ หน้าไปทางฝั่งโน้นครับ ฝั่งประเทศลาวแต่ตอนนี้หมอกลงเยอะเลย นะครับมองไม่เห็นประเทศลาวเลยหมอกเยอะเลยนะครับตอนเช้าอากาศดีมากนะ นี่ครับ อากาศดีมากเลยนะครับ ตอนเช้าๆนี่ครับมองไม่เห็นน้ำโขงเลยเมื่อกี้ยังมองเห็นอยู่ตอนนี้มองไม่เห็นเลยนะครับ นี่ครับหมอกเต็มเลยโอ้บรรยากาศเยี่ยมมากเลยครับ หมอกสวยเลย ครับมองไม่เห็นเลยฝั่งลาวนะครับ เมื่อวานนี่ถ้าไม่มาเมื่อวานนี้ก็มองไม่เห็นภูเขาสวยๆฝั่งลาวนะ นี่ครับ แม่น้ำโขงแถวนี้กว้างเนาะ กว้างกว้างก็แถวเชียงคาน อันนี้ไปหาปลาบ่ ได้ปลายังครับเนี่ย
นางฟังนางน้อย
ปลานางอ๋อเข้าไปหาฟังเลย อยู่ฟังเฮ้าเตี๋ย
บางครั้งก็ไปครับฟังนั้นข้างดอน
ฟังนั่น อันของเล่าวนี่มันหอดบางใด หอด
มีแล้วดอนนะครับ
ดอนนี่ของเล่าวหรือของเฮ้า
ของเรา
ของเล่าวโอ้เฮาก็อยู่ฟังนี่มันก็อยู่กั้นกันไปเนาะ
ครับ มันเป็นเหลียวน้ำนี้ครับ
นี่ครับอันนี้ริมฝั่งโขง นะครับฝั่งประเทศไทยอยู่ ด้านหลังวัดนี่นะครับ น้ำบริเวณตรงนี้กว้างเลย นี่ครับเดินดู นะครับถ้าฝั่งโน้นเป็นฝั่งประเทศลาวนะครับแต่ไม่ใช่สุดแค่นี้นะก็จะมีน้ำฝั่งโน้นอีก นะครับเป็นเกาะ กลางน้ำนะครับฝั่งโน้นก็มีน้ำอีกของประเทศไทยก็เมื่อกี้น่าจะอยู่ตรงนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางวิ่งออกกำลังกายยาวเลยตามริมฝั่งโขง นะครับ ตอนนี้ ไม่มีหมอกแล้วนะก็เห็นฝั่งประเทศลาวชัดเจนนะครับ นี่ครับ น้ำโขงเยอะนะปีนี้ถือว่าเยอะอยู่ ถือว่าเยอะนะ นี่ครับ พระ อ๋อนี่ปลูกต้นไม้ ต้นพญาเสือโคร่ง <laughs> โอ้ ต้นชัยพฤกษ์ อันนี้เป็น แม่น้ำสิครับเนี่ย เป็นน้ำไหลลงมานี่บ่ อ๋อ อันนี้วัดยังที่เนี่ย วัดศรีสะอาด วัดโนนศรีสะอาดอ๋อ นี่ครับก็จะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นสะพานมีแม่น้ำ ตรงนี้นะ ก็จะไหลลงแม่น้ำโขงบริเวณนี้ครับ ไหลลงแม่น้ำโขงนะบริเวณนี้ นะครับ เราเดินขึ้นไปดูข้างบนตรงนั้นก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ วิวตรงนี้ นี่ครับ วิว แม่น้ำโขงแล้วก็ภูเขาฝั่งประเทศลาวสุดลูกหูลูกตาเลย นะครับ นี่บรรยากาศ ชมวิว ครับ ที่จริงนี่เมืองปากชมนี่สวยเนาะนะครับ บรรยากาศ ริม ทางเดินนะครับเป็นเมืองน่าท่องเที่ยวนะเมืองสงบ ผู้คนก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมาเที่ยวเชียงคานซึ่งเป็นสถานที่ยอดฮิตของจังหวัดเลยแล้ว นะครับก็หาโอกาสแวะมาทางฝั่งปากชมนะ มานอนปากชมนี่ผมว่า ราคาไม่แพงราคาถูกด้วยแล้วก็วิวสวยด้วยนะ นี่ทานอาหารเช้ากันที่ร้านสินเซีย ครับ เมนู หลากหลายเมนูเลยครับเต็มเลย ผัดพริก แกง หมูชิ้น ไข่ดาวแล้วก็ ต้มจืดเต้าหู้แต่ว่าเสียดายวันนี้ไม่มีสาหร่ายนะครับอร่อยอร่อยกันนะครับวันนี้อาหารเช้าที่ อำเภอปากชมร้าน ซินเซียครับ
นี่ครับอาหารเช้าของเรา แล้วก็ ต้มจืดเต้าหู้น่าจะอร่อย